ใครที่ไม่มีรถคืนไฟแนนซ์ควรเตรียมตัวยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ ใครที่แอบเอารถไปจำนำแล้วมันหลุดหรือว่าแอบเอารถไปขายใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ผ่อนให้กับไฟแนนซ์อีกเลย เขาบอกว่าเขาจะฟ้องคดีคุณมา ไม่ว่าจะเป็นการฟ้องคดีแพ่งหรือว่าคดีอาญานะคะ สิ่งแรกเลยคุณต้องยอมรับความจริงก่อนค่ะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ ทนายบอกไว้เลยค่ะว่า คดีไฟแนนซ์ไม่ว่าเขาจะฟ้องคดีแพ่ง หรือว่าคดีอาญาคุณมา คุณต้องเตรียมเงินค่ะ เตรียมเงินไว้ใช้หนี้ให้กับไฟแนนซ์ค่ะ เพราะคุณเอารถเขาไปขาย เอาไปจำนำแล้วมันหลุด คุณต้องรับผิดชอบในสัญญาเช่าซื้อค่ะคุณ แล้วถามว่าเขาจะฟ้องเป็นคดีแพ่งหรือว่าคดีอาญามา อันนี้คุณก็ต้องลุ้นดูเองค่ะว่าเขาจะฟ้องเป็นคดีอะไรมา ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าคุณเอารถไปจำนำที่ไหน หรือว่าไปทำสัญญาซื้อขายดาวอะไรกันนั่น เขาก็ไม่ฟ้องคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์คุณมาหรอกค่ะ เพราะคดีอาญามันไม่ได้ฟ้องกันง่าย ๆนะคะคุณ ถ้ายิ่งไฟแนนซ์ไหนที่เขาได้มาตรฐานเนี่ยเขาไม่ฟ้องคดีอาญามามั่วๆนะคะคุณ ส่วนมากก็คือฟ้องเป็นคดีแพ่งมาปกติเลยค่ะคุณ แล้วถ้าหากใครที่ซวยโดนฟ้องเป็นคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์ใช่ไหม คุณก็เตรียมเงินประกันตัวของคุณ แล้วก็เงินที่จะเตรียมไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับไฟแนนซ์นะคะ ถ้าคุณผ่อนหมดตามที่ตกลงกันกับไฟแนนซ์ เดี๋ยวเขาก็ถอนฟ้องให้คุณ คดีอาญาก็จบค่ะคุณ คดีไฟแนนซ์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะคุณ ขอแค่คุณมีเงินไปจ่ายเขาทุกอย่างก็จบนะคะคุณ ไม่ติดคุกแน่นอนค่ะคุณ